สวัสดีครับ ยังคงอยู่กับการเฉลยแบบฝึกหัดเสริมประสบการณ์ หัวข้อ Modern Physics ตรงกับข้อที่ สาม เรื่อง Photoelectric Effect โจทย์ข้อนี้บอกว่าเมื่อแสงซึ่งมีความยาวคลื่น สองร้อยห้าสิบสี่ นาโนเมตร ตกกระทบที่ผิวทองแดง จะต้องใช้ศักย์หยุดยั้ง ศักย์หยุดยั้งในที่นี้ผมให้สัญลักษณ์เป็น V ห้อยกับ S เป็นความต่างศักย์ที่ยับยั้งการปลดปล่อยของโฟโตอิเล็กตรอน โจทย์ให้เราหา สอง อย่างด้วยกันก็คือ ความยาวคลื่นขีดเริ่ม และก็ฟังก์ชันของทองแดง ฟังก์ชัน และฟังก์ชันงานของทองแดง เอาล่ะครับ สมการของ Photoelectric Effect ก็คือ E ลบกับ Work Function ซึ่งมีค่าเท่ากับ K หรือว่าพลังงานจลน์ แต่ว่าในกรณีนี้พลังงานจลน์ของเราเนี่ย เราจะไม่ใช้ในรูปหนึ่งส่วนสอง mv กำลังสอง แต่เราจะใช้ในรูปของ E คูณกับ V แล้วก็ห้อย S ซึ่งเป็น stopping potential หรือว่าศักย์หยุดยั้งนั่นเอง เอาละครับ จาก E ของเราเราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของ hc ส่วนด้วย lambda ลบกับ work function แล้วก็คูณกับ E คูณกับ V ห้อย S ผมแทนค่าลงไปนะครับ ผมใช้ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ อิเล็กตรอนโวลต์คูณกับนาโนเมตร แล้วก็หารด้วยความยาวคลื่นของแสงที่ตกกระทบผิวทองแดง ซึ่งโจทย์กำหนดให้มาก็คือ สองร้อยห้าสิบสี่ นาโนเมตร ตัดกันไป ลบกับ work function ซึ่งตอนนี้เรายังไม่ทราบว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ มีค่าเท่ากับ E อ่ะอันนี้คือค่าของเท่ากับ E V ห้อย S E ตัวนี้นะครับ เป็นขนาดของประจุ ซึ่งประจุของเราในที่นี้ก็คืออิเล็กตรอนมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดหก คูณ สิบ ยกกำลังลบ สิบเก้า คูลอม แต่อย่างไรก็ตามผมเห็นว่าด้านซ้ายมือของผมตัวนี้ครับ หน่วยของมันเป็น E คูณกับ V ก็คืออิเล็กตรอนโวลต์นะครับ แล้วก็ผมมาดูแล้วด้านหลังเนี่ย หน่วยของ vs มันก็คือหน่วยของโวลต์ใช่ไหม แล้วก็ตัวนี้ครับ เราก็เอา e มาคูณ มันเป็นหน่วยเดียวกัน ดังนั้นผมจะไม่แทน e เท่ากับ หนึ่งจุดหกคูณสิบกำลังลบ สิบเก้า คูลอมอ่ะผมเก็บไว้ก่อน พจน์นี้เมื่อผมกดเครื่องคิดเลขแล้ว ผมได้คำตอบออกมาก็คือ สี่จุดแปดแปด อิเล็กตรอนโวลต์ลบกับ work function มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งแปดหนึ่ง อิเล็กตรอนโวลต์ อิเล็กตรอนก็คือตัวนี้นะครับ ส่วนโวลต์ก็คือเป็นหน่วยของเจ้า วี เอส นั่นหมายความว่าผมสามารถหา work function ได้ โดยการเอา สี่จุดแปดแปด อิเล็กตรอนโวลต์ตัวนี้ครับ ลบกับ ศูนย์จุดหนึ่งแปดหนึ่ง อันนี้หน่วยของทั้งคู่ก็เป็นอิเล็กตรอนโวลต์เหมือนกันนะครับ ผมก็จะได้ work function ออกมามีค่าเท่ากับ สี่จุดเจ็ด อิเล็กตรอนโวลต์ ซึ่งตรงกับที่เฉลยให้มา กลายเป็นว่าเราหาข้อ B ได้ก่อนข้อ A สำหรับคำถามในข้อ A โจทย์ให้เราหาความยาวคลื่นขีดเริ่ม หนังสือบางเล่มจะห้อยด้วยเลขศูนย์นะครับ ความยาวคลื่นขีดเริ่มความหมายของมันคืออะไร เราก็จะเริ่มต้นจากสมการของ Photoelectric Effect E ลบกับ Work Function เท่ากับพลังงานจลน์ โดยที่ E ของเราก็คือเขียนในรูปของ เอช ซี ส่วนด้วย lambda แล้วก็ลบกับ work function ส่วนฝั่งขวามือเนี่ยคือตัว K หรือว่าพลังงานจลน์ ความยาวคลื่นขีดเริ่ม lambda ศูนย์ตรงนี้จะเกิดขึ้นตอนไหนครับ จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเจ้าพลังงานจลน์ตรงนี้ครับมีค่าเป็นศูนย์แสดงว่าโฟโตอิเล็กตรอนที่มันหลุดออกมาเนี่ยมันไม่ได้เคลื่อนที่ ดังนั้นถ้าเราต้องการจะหาเจ้าตัว lambda ศูนย์ตรงนี้ครับ เราก็จัดรูปสมการ lambda ศูนย์ของผมก็จะมีค่าเท่ากับ เอช ซี หารด้วย work function ซึ่ง work function เราหามาได้แล้วเมื่อกี้เนาะ ก็คือ สี่จุดเจ็ด อิเล็กตรอนโวลต์อยู่ตรงนี้ เอช ซี ผมใช้ หนึ่งสองสี่ศูนย์ อิเล็กตรอนโวลต์คูณกับนาโนเมตร หารด้วย work function สี่จุดเจ็ด อิเล็กตรอนโวลต์ ตัวนี้ตัดกันไป ก็จะเหลือหน่วยของนาโนเมตร ซึ่งเป็นความยาวคลื่นขีดเริ่ม ค่าที่ได้นะครับ มันควรจะมากกว่าค่าของ สองร้อยห้าสิบสี่ นาโนเมตร เพราะว่ามันเป็นความยาวคลื่นที่มากที่สุดที่ทำให้เกิดการหลุดของอิเล็กตรอน แต่ว่าอิเล็กตรอนนั้นมันยังไม่ได้เคลื่อนที่ออกไปเนาะ เมื่อผมกดเครื่องคิดเลขแล้วผมก็จะได้ประมาณ สองร้อยหกสิบสามจุดแปดสองเก้า ละเอียดมากนาโนเมตรเนาะ นี่คือแลมดาศูนย์ที่โจทย์ถาม จากแบบฝึกหัดเสริมประสบการณ์ข้อนี้ทำให้ผมเอะใจอะไรบางอย่าง ผมทำถูกหรือเปล่า ทำไมผมสามารถหาคำตอบของข้อ B ได้ก่อนคำตอบของข้อ A แต่อย่างไรก็ตามผมหาคำตอบได้ตรงเฉลย แสดงว่าผมถูก <laughs> โอเค สวัสดีครับ